สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรามาดูนะคะ เรามีโปรแกรม KineMaster แล้วเราก็เข้ามาที่นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าพื้นที่ของเรามันเต็มนะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่นี่นะคะ แล้วก็กดลบตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้ลบวิดีโอตัวนี้ออกไปนะคะ แล้วเราจะได้มีพื้นที่สำหรับเก็บวิดีโอตัวใหม่นะคะ แต่ตัวนี้เปียวยังไม่ได้ลงนะ เปียวก็เลยต้องเก็บไว้ แล้วก็นะคะเพื่อนๆ อันนี้เปียวจะสอนวิธีใส่เพลงนะคะ เราเข้าไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ตึงแล้วก็มาเลือกที่ 16.9 เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แล้วให้เพื่อนๆเข้ามาที่ image ตัวนี้เลยนะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะแล้วก็เลือกตัวสีขาวค่ะเพื่อนๆ นี่จะได้เห็นแสงสว่าง แล้วก็อย่าลืมกดตัวนี้นะคะ ขวามือ ตึงเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้เรามาเขียนตรงนี้เลย เป็นตัวหนังสือว่าคลิกเข้าไปตรงนี้ กดเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะ layer แล้วก็กดตัวที่คือตัวหนังสือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็เขียนว่านี่คืออาหาร นี่คืออาหารของเรา เราจะทำเกี่ยวกับอาหารนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ไขได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบข้อความนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำนี่ค่ะ เห็นไหมลูกศร เลื่อนลงมาค่ะ ปุ่มข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้เสร็จแล้วเอาสีอะไรดีเอาสีดำดีกว่า กดเข้าไปที่สีดำเห็นไหมคะ เพราะสีดำจะขึ้นแท็บตรงนี้ สีดำแล้วพื้นหลังเป็นสีขาวตรงนี้นะคะ ให้เรากดโอเค เห็นไหมคะ สีดำก็จะขึ้นมา สวัสดีค่ะ นี่คืออาหารของเรา อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ เหมือนวิดีโอที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ กดตัวบนค่ะ เสร็จแล้วก็มาเลือกเห็นไหมคะ แท็บจะขึ้นภาษาไทยเห็นไหม แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็กดโอเคเห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการตัวหนังสือแบบนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้ไฟพริบตัวหนังสือกระพริบเราก็ทำแบบนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อย่างที่เปรี้ยวเคยบอกนะ หวังว่าเพื่อนๆคงจำได้นะ แล้วก็กดย้อนตัวนี้โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ เอ้าถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวหนังสือมันเล็กไปใหญ่ไปให้เราเลื่อนเองนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอย่าลืมกดตัวขวามือด้วยเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาสอนใส่ดนตรีเพลงใช่ไหมคะเราเลื่อนตัวนี้มาค่ะ เห็นไหม ขอโทษนะคะ เลื่อนมาให้มันอยู่ในระหว่างตรงนี้ให้สุดพอดีใช่ไหมคะ พอเราเลื่อนมาสุดเสร็จแล้ว กดเข้าไปที่ มีเดียนะคะ เข้าไปข้างบนสุด เราจะลงเกี่ยวกับอาหารของเราใช่ไหมคะ ไหนเราดูซิอาหารของเรานี่ค่ะ คาเมรา กล้อง รูปจากกล้อง อาหารของเรามีอะไรบ้าง เลื่อนลงมาเลยจ้ะ เราก็มีแต่นวดเท้านะ นวดเท้าอาหารของเรา <laughs> เราก็ใส่ลงไปเลย นี่เราอยากรูปอะไรขึ้นก่อน เราอยากรูปส้มตำขึ้นก่อน ปลาทอดลงที่2ผักสลัดลงที่3แล้วก็ขนม เห็นไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้คือรูปภาพ ถ้าเป็นแบบนี้ คือวิดีโอนะคะเพื่อนๆ นั่นแหละ เราก็เลื่อนหาว่าเราต้องการอะไร มันก็จะมีบอกหมดเลยนะคะ เราเอาแค่นี้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดตรงขวามือตรงปุ่มนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขวามือของเปรี้ยว กดเข้าไปเลยค่ะ เนี่ย ก็จะจัดเก็บให้เรา เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการใส่เสียงเพลง กดไปที่เสียงเพลงตรงนี้เลยนะคะ มุมขวามือ กดเข้าไปตึง เรามาเลือกตรงซ้ายมือนะคะว่า เราต้องการเพลงอะไร Music กดเข้าไปที่ Music เลย นี่เห็นไหม เราก็จะมีเพลงให้เราเลือกเห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเพลงตรงนี้ให้ไปที่ร้านค้าตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหม ตรงขวามือ เรากดเข้าไปตึง เห็นไหมคะ ก็จะมีเพลงให้เราดาวน์โหลดหมดเลยนะคะ ให้เราเข้าไปดู เลื่อนเข้าไปนะคะ เหมือนเราต้องการเพลงของ เราเลื่อนเนี่ย เห็นไหม จะมีบอกหมดเลย มีบอกหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ว่าเราต้องการเพลงอะไร ส่วนมากมันจะเป็นของพรีเมียม คนที่เขาจ่ายแบบพรีเมียมอะค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเขียนบอกพรีเมียม เราอย่าไปกดนะ ไม่งั้นเราจะเสียเงิน ให้เรามาเลื่อนหาอีก เพลงอิเล็กโทรหรือเพลงอะไรนะคะ มันจะมีบอกหมดเลย เพลงของเด็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีบอกหมดเลยให้เราเข้าไปเลื่อนหาเพลงนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ยังไงให้ดูด้วย ถ้าขึ้นตัวหนังสือสีแดงอย่าไปกดดาวน์โหลดนะคะ จะเสียเงิน ให้เรากดตัวนี้ เห็นไหมคะ ถ้ามีคำว่าฟรีอย่างเงี้ยค่ะ ให้กดดาวน์โหลดตรงฝั่งขวามือนี่ไหมคะ เนี่ย ถ้ามันขึ้น instant แบบนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าเรากดดาวน์โหลดไปแล้ว เราไม่ต้องไปดาวน์โหลด แต่ถ้าเราอยากเช็ค yes อ๋อ ขอโทษค่ะ ถ้าเราอยากเช็คเสียงเพลงให้กดตรงนี้ เห็นไหมคะ เพลงก็จะบรรเลงให้เราฟัง เนี่ย ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดาวน์โหลด แต่ถ้าเราชอบนะคะ เราก็กดดาวน์โหลดลงตรงนี้ นี่แหละค่ะ เขาก็จะมีบอกหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วพอเราดูเพลงเป็นที่น่าพอใจเราแล้วกดกากบาทขวามือออกนะคะ แล้วเราก็ใส่เพลงที่เราชอบ อาหารของเราเราจะใช้เพลงอะไรดีนะ เรากดฟังของ Autumn Colors เพลงแบบนี้ ไม่ชอบไม่เอา โอ้ เพลงแบบนี้น่าสนใจ ให้เราเลื่อนหาเองค่ะว่าเราเพื่อนๆชอบเพลงแบบไหน แนวไหน เราต้องหัดเล่นบ่อยๆนะคะ เพลง Big River เพลงนี้ โอเค น่าสนใจ ให้กดเครื่องหมายบวกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ บวก เห็นไหมคะ เพลงขึ้นแล้ว แล้วเราก็กดที่ขวามือค่ะ ตึง เสร็จแล้ว เรามาลองฟังสิ เห็นไหมคะ ขึ้นแท็บแล้ว เราลองฟังสิ กดเข้าไปที่ขวามือค่ะ เห็นไหม สวัสดีค่ะทุกคน นี่คืออาหารของเรา เห็นไหมคะ ก็จะมีเพลงให้เรา เห็นไหม เพลงเขาจะตัดของเขาเองเมื่อสิ้นสุดรูปภาพเห็นไหมคะเพื่อนๆ อยู่ที่นั่น เห็นไหมคะเขาจะหยุดเองเขาสิ้นสุดแล้วไง แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เพลงเข้ามาเพิ่มอีก หรือว่าให้วิดีโอคลิปเราเพิ่มอีกใช่ไหมคะ แล้วกดรูปภาพเข้าไป แค่นั้นเองค่ะ กดเข้าไป แล้วเราก็มาเพิ่มเติมทีหลังได้นี่ค่ะ กดเข้าไปเลยรูปภาพ นี่สำหรับรูปภาพนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็กดขวามือค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเพิ่มเพลงของเขาเอง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใจไม่อยากได้แล้ว ไม่เอาดีกว่าอาหารพวกยา เห็นไหมคะ เลื่อนมาที่นี่ แล้วเราก็สามารถกดเข้าไปที่รูปภาพเห็นไหมคะเพื่อนๆ เราสามารถกดทิ้งที่ถังขยะได้นะ เนี่ย หรือไม่งั้นก็กดตรงนี้ค่ะ ให้เขาหมุนกลับ เห็นไหมคะ ไม่เอาละ เห็นไหมคะ เขาก็จะไปของเขาเอง หรือไม่งั้นก็จะกดถังขยะเนี่ยค่ะ พี่ก็ทำแบบนี้เนี่ย แล้วเราก็กดถังขยะ ถังขยะ แล้วเราแบบเหมือนกับเราอยากตัดเพลงอย่างเงี้ย เราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะเพื่อนๆ กดไปที่เพลงให้ขึ้นแถบสีเหลือง แล้วเราก็ไปที่กรรไกรค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ไปที่กรรไกร แล้วเราก็ตัด ตัดกรรไกรใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถลบ ให้ขึ้นแถบสีเหลืองนะคะ แล้วก็กดลบ นั่น เพลงก็หายไปเลย มีแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ พอเราคิดว่าเราโอเคแล้ว เราอยากปล่อย เราก็ปล่อยตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรบอกเปรี้ยวได้นะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะมา ติวให้เพิ่มเติมนะคะ ยังไงก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมวิดีโอของเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ